อธิบายเรื่องช่องการเชื่อมต่อนะครับของรุ่น G5 Pro นะครับ เมื่อเราซื้อเครื่องไปแล้วนะครับ หน้าตาตัวเครื่องก็คือจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็รอบเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องต่อเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในจุดสำคัญก่อนนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับที่มีช่อง USB 2 ช่องตัวนี้เราก็จะมีช่องเสียบ Memory Card นะครับ Memory Card ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ขณะที่เราเล่นเกมอยู่นะครับ ห้ามถอดเด็ดขาดนะครับ ขณะที่ใช้งานระบบปฏิบัติการของเกมเนี่ยห้ามถอด Memory Card เด็ดขาด หรือถ้าจะให้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเข้าไปเล่น YouTube นะครับในระบบ Android เนี่ย ไม่ถอด Memory Card ออกก็จะดีนะครับ ปล่อยให้เขาคาไว้แบบนี้ตลอดเวลาจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ 2 ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบจอยนะครับ USB 1 กับ 2 นะครับ ตรงตูดนะครับก็จะมีเป็นช่องสายแลนนะครับ ก็เอาไว้เสียบตัวสายแลนเอาไว้ต่อเชื่อมต่อเน็ตได้นะครับ แล้วก็ ช่อง HDMI นะครับ แล้วก็ช่องจ่ายไฟนะครับ ช่องรับไฟนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากอีกเหมือนกันนะครับ เมื่อเราเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับ เสียบสายไฟเสร็จปั๊บนะครับ ให้เรากดเปิดตรงนี้นะครับ ดันลงก็จะเปิดนะครับ แต่ตอนที่เราจะปิดนะครับ เราต้องใช้คำสั่ง shutdown จากในตัวเครื่องก่อนนะครับ แล้วจึงจะพอเครื่องปิดแล้วปั๊บเราจึงจะมากดสวิตช์ให้เด้งขึ้นแบบนี้นะครับ หากว่าเราไม่ใช้คำสั่ง shutdown นะครับ ระบบของเครื่องเนี่ยอาจจะล่มได้นะครับ ยังไงก็ระวัง 2 อย่างนะครับ คือตัวเรื่องของการเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ตัว Memory Card นะครับ ตัวเครื่องนะครับมี Wi-Fi built-in นะครับ แต่สัญญาณอาจจะค่อนข้างอ่อนหน่อย แต่ว่าสามารถใช้งานได้ตอนที่ใช้ระบบ Android นะครับ แล้วในส่วนของระบบตอนที่เล่นเกมนะครับ จะล็อกการไม่ให้ใช้ Wi-Fi ไว้นะครับ เพราะว่าป้องกันการอัปเดตนะครับ ถ้าอัปเดตไปแล้วปั๊บอาจจะทำให้เครื่องบูตไม่ขึ้นนะครับ เลยล็อกไว้นะครับ ทีนี้การเชื่อมต่อจอยนะครับ หากว่าซื้อเป็นรุ่น basic ไปนะครับ จอยแบบจอยไม่สั่น จอยไร้สายไม่สั่นนะครับ จะมีตัวรับสัญญาณแบบนี้แถมไปให้ด้วยนะครับ 1 ตัวรับสัญญาณนะครับ 1 USB จะเชื่อมต่อได้ 2 จอยนะครับ ก็เราก็เสียบที่ช่อง USB อันไหนก็ได้นะครับ เสร็จปั๊บเราก็เสียบสาย HDMI เสียบสายไฟแล้วกดเปิดเครื่องนะครับ หลังจากนั้น เราก็เอาถ่านนะครับใส่ที่ตัวจอยนะครับ ใส่ที่ ด้านหลังตัวจอยนะครับ เป็นถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ ใส่ไปเสร็จปั๊บเรากดเปิดสวิตช์นะครับ ตรงตูดจอยท้ายจอยนะครับ ด้านล่างจอยนะครับ จะมีไฟติดกระพริบอย่างนี้นะครับ 2 ดวงแป๊บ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 เมื่อเชื่อมต่อกับตัวรับสัญญาณได้แล้วเนี่ย ไฟเนี่ยจะติดนิ่งนะครับ จะไม่กระพริบแล้วนะครับ จอย 1 กับจอย2เนี่ยอาจจะติดไฟคนละสีกันนะครับ จอย 1 อาจจะติดสีเขียวก็ได้ แล้วจอย2เนี่ยอาจจะไปติดสีแดงนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ บางทีจอย 1 ก็ไปติดสีแดง แล้วก็จอย 2 ไปติดสีเขียวนะครับ อันนี้รับสัญญาณไม่ได้เลยยังติดกระพริบอยู่นะครับ ทีนี้หากซื้อเป็นรุ่น DS2 ไปนะครับ เป็น DS1 ก่อนก็ได้ DS1 เนี่ยก็คือจะเป็นจอย เกรด A นะครับ แล้วก็เป็นแบบมีสายสั่นได้นะครับ เราก็เอาสายเนี่ยเสียบเข้าช่องใดช่องหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ก็ถ้าเล่น 2 คนก็เสียบเข้า 2 ช่องนะครับ อันนี้ง่ายสุด แล้วก็ถ้าเป็น DS2 นะครับ DS2 เป็นจอยเกรด A แล้วก็เป็นตัว สั่นได้ด้วยนะครับ 1 ตัวรับสัญญาณนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะ 1 ตัวรับสัญญาณนะครับ จะเชื่อมต่อได้ 1 จอยนะครับ เราก็เอาเสียบเข้าที่ช่อง USB นะครับ เสียบแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเล่น 2 คนก็คือเอาตัวรับสัญญาณเนี่ยมันก็จะมี2 เนี่ย2เบ้าเนี่ยนะครับ เป็น 2 อันนะครับ เพื่อเชื่อมต่อ 2 จอยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสร็จปั๊บ ตัวจอยนะครับ เราใช้ถ่าน 2A นะครับ 2 ก้อนนะครับ แล้วก็ ใส่ประกบเข้าไปเลยพอประกบเสร็จปั๊บเนี่ย เขาจะหาเองอัตโนมัตินะครับ จะหาการเชื่อมต่อเองอัตโนมัติ ก็จะติดกระพริบแบบนี้ เมื่อหาการเชื่อมต่อเจอ เมื่อเชื่อมต่อได้ปั๊บนะครับ ก็ไฟเนี่ยก็จะหยุดการกระพริบนะครับ แล้วถ้าเป็นจอย 1 ไฟก็จะติดตรงมุมซ้ายบนนะครับ ถ้าเป็นจอย 2 ไฟก็ติดตรงมุมขวาบนแบบนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ให้ระวังในเรื่องของ Memory Card นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ควรถอดออกนะครับ แล้วก็การเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ